สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะ ในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับราคาข้าวก็ทำให้นึกถึงราคาทองคำเลยค่ะ มีการปรับขึ้นปรับลงกันอ่าและก็นาปรังทุกคนราคาไม่ต่างจากปีที่แล้ว หากทุกคนตามมามีจะเห็นว่ามามีอัปเดตราคาข้าวเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็ลองมาเทียบกันดูนะคะ ปทุมธานีก็ราวๆ เก้าพัน หนึ่งหมื่น อ่านะคะ ข้าวเหนียวเราเนี่ยก็เห็นอ่าทางจังหวัดกาฬสินธุ์ถามมา ถ้ามามีอ่าจำไม่ผิดนะก็ราวๆ แปดพัน เก้าพัน เออนะคะ ทุกคนคะเออแล้วก็เห็นอีกคอมเมนต์ที่บอกว่ายุบสภาแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่ามีการเลือกตั้งใหม่ ได้รัฐบาลชุดใหม่จะทำให้ผลผลิตเราดีขึ้นไหม แต่ก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเนาะอ่าราคาไม่ต่างจากปีที่แล้วแบบเนี้ยเราสังเกตนาปรังเนี่ย ซึ่งที่จริงก็ควรจะปรับเพิ่มขึ้นว่าไหมทุกคน เพราะว่าราคาต่างๆ สินค้าต่างๆ มีการปรับขึ้น แต่ราคาข้าวเนี่ยยังคงเหมือนเดิมกับปีที่แล้วเนี่ยก็ก็รู้สึกผิดหวังอยู่เนาะว่าไหมอ่ะมามาทุกคนมาดูราคาข้าวกันสำหรับวันนี้ดีกว่านะคะ เริ่มรายการแรกกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดยโสธรค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนมนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมุกดาหารค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคนค่ะ ดูรายการต่อมากันเลยค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านะคะนาปรังค่ะ ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดนครปฐมค่ะ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท อ่า นะสำหรับนาปลังปีนี้ก็ราวๆนี้เลยนะ อ่ะดูรายการต่อมากันเลยค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนครค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับลดลงมานะคะ จากเมื่อวานค่ะ สี่ร้อย บาท จังหวัดนครพนมค่ะ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดมุกดาหารค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ อ่า มาดูรายการต่อมากันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดแพร่ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รายการต่อมาข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันจากเมื่อวานนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ทุกคนมาดูรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้กันนะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนมค่ะ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดมุกดาหารค่ะ แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และสุดท้ายจังหวัดเชียงรายค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะเออมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะทุกคนค่ะทุกรายการ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนค่ะร่วมกันคอมเมนต์ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย